สวัสดีครับผม JNN Fishing นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นบอเหมา ท่ายางครับบอจะเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวก็รอ กรรมการบอกครับว่าตกกี่โมงครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่ขอนแก่นครับ
นี่ครับขอนแก่นก็มาถึงท่ายางเพชรบุรีเลยนะครับ นี่ครับก็นานาก็นั่งกันอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนี้ครับนี่ครับเจ้าของบอเสื้อเหลือง รอสัญญาณอย่างเดียวครับ
จำที่
ครับรอเวลา
ไปก็พุ่งมาสวบสวบ
อืม
พร้อมไหมครับ แมตช์มิตรภาพ
พร้อมแล้ว
พร้อมยางจับเหยื่อเลยพร้อมมาก อ้าว พร้อมแล้วเชิญครับ
เอาเลยละไม่อ่อยแล้ว
เอาลุงรักเอาสิ
โอ้ย
อุ้ยไม่ไม่ต้องช้อนแล้วก็ได้นะเนี่ย
ฮะ
ว่าจะได้ขยับ
นั่งฝึกชีวิต มานั่งฝึกชีวิตเปลี่ยน
ไป ไปนะ
ปลาไปเข้าฝั่งนู้น
ลูกเราเขาแล้วจะปอกลูกน้ำแล้ว แหมสองแล้วครับสวย
สองแล้วนะครับ
ครับครับ
พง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 
แล้วผมเหรอ
เนี่ยได้พงแล้ว เดี๋ยวว่าจะหาว่าไม่มี
กินเงียบเลยนะ
ตูปนินนะ
โอ้แม่ไปซะแล้ว
เดียวแน่นอนไม่เดียวแน่นอนเว้ย เอาสุดฝีมือสุดฝีมือแล้ว โอ้ทีหลังมัน นั้น เดี๋ยวนี้กินแล้วเว้ย
ขึ้นแล้วผมเกะได้ไหม จะเกะได้กันเลยทีเดียวเชียว
หิวต้อง
ก็ร้องหากินกันเลย
หมุน
ลุงบอยขยับได้ลุงบอย
ได้แล้วครับแต้มแรก
เอากบเอาไป
ปล่อยสองสี่ทำสองสี่สองเจ็ดมาแน่นเลยแต่ว่าขุดตะลิ่งนะเนี่ย แต่ว่ามันขุดตะลิ่งเลยนะ
ไม่ใช่ที่แยกครับเมื่อกี้นี่
เออน้ำเข้าไปผมก็ลืมถามมันนั้นลึกเปล่างั้นผมทำสามหกใช่ไหมโหแล้วสายอะ
นี่
ได้เหมือนกันแหละ เราไม่นึกว่าชน
ปลาเป็นปีๆเลย
เอาว่างสีดำเอาสีใหญ่อะ เอาเร็วๆเอาสิ
แต้มสองมาแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้นี่
เดี๋ยวนะครับแต้มสอง
ต่อ รอเก็บนั่นนะ
โดนไก่ไม่ได้อะโดนไก่มันดึง
เขามันใจอยู่เลย
ตัวตัวเงินตัวทองครับนั่นนะข้างล่าง
นะตัวเงินตัวทองก็อยู่ในบ่อเหรอ นะพี่เดียว
ข้างหลังนะ
พี่เดียวตัวเงินตัวทองมีรางวัลด้วยเหรอ
ฮะ ก็ได้ตัวเงินตัวทองตกฟรีไปเลย
ครับผม
ไม่คุ้ม อะไร
หกร้อย
ผมรอเลยแล้ว
เรียนน้อยไปเลย
อืมน่าจะตัวปล่อยปะไม่ปล่อย
น้องพันแล้วนะลุงรัก
อืม โอ้ติดรถมันเหรอ ดูดูดูช้อนให้หน่อย เอาช้อนให้หน่อย ครับ
ไม่ใช่ไซส์นี้ไซส์นี้มันผมผมปล่อยไป
นี่ครับตามที่สามครับ เบงเบง
เออเดี๋ยวไม่ได้กระพงจะให้ลงล้วงปู กระพงเริ่มหันเหแล้ว บอกเงียบ
ได้กระพงเข้าถ้าปลานิลไม่ค่อยอยู่ ต้องไปมองอื่นอยู่รุ่นตัวเองไม่ดู
ยังยัง
ลองทำสูตรหอม ครับตอนเที่ยงนี้ก็มี เกมนะครับใครได้ปลานิลใหญ่สุดก็ มีรางวัลให้นะครับ ของฝนไม่ของผมนี่ได้น่าจะติดอันดับหนึ่งอยู่อันหนึ่งคือปลากระพงนะครับ เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวเราลองมาวัดปลานิลกันครับ มาดูอันนี้ครับปลาใหญ่ครับ
หนึ่งสามเจ็ดห้า
นี่นะครับ มาเห็นนี่ อันนี้หนึ่งสามเจ็ดห้านะครับ
อ่าเมื่อกี้เท่าไหร่หนึ่ง
สองหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ได้กันเยอะ เหมือนไม่ได้กันเลยเอาได้กัน
มีว่า
หนึ่งสามเจ็ดห้า
ไม่ได้เราเดียวใหญ่สุด
ตัวนี้นะ
บอกได้แมตช์นี้มีซ้ำซ้ำฟรีเฉพาะคนที่มา
แมตช์นี้มีซ้ำฟรีนะครับ
กระพงไม่ขึ้น ขึ้นแต่ปลานิล
สิบกว่า
นี่ครับปลานิล
แค่ยังไม่ถึงเที่ยง
ปลาเล็กก็มองไปเลย
ยังไม่ถึงเที่ยง
เล็กเล็กกว่าชาติเนี้ย
ดูน้ำหนักพี่เซก
เอาให้นิ่งก่อน
ไม่ไม่
หนึ่งสามเจ็ดห้า
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
กดยัง
ปนไม้ปนไม้
ยกยกปลาออกก่อนดิ
เอาที่เซกหนึ่งสี่อะ
ตัวนี้ครับ
หนึ่งสี่
หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งสี่
เอาให้นิ่งก่อน
หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์
เรียบร้อย
เอาแล้วเดี๋ยวตกไปแล้วครับตกตก
ไปที่ลูกบอย
มามา ฝั่งนี้มีใครอีก
ถ้ามีหนึ่งสี่นี่เรา
มีไหมมีไหม
ไม่มีนะครับไปครับ
มองเหมือนปลาไม่เยอะได้กันเยอะอันเนี้ย
ครับเดี๋ยวผมก็ลุ้นกับเขาด้วยนะครับของผมก็มีอยู่นะครับ
โอ้ยดูลุงบอยลุงบอย
นี่ครับมาแล้วลุงบอยครับ
นะครับครึ่งวัน
ดูที่ตัวไหนใหญ่สุดของน้องตัวนี้มั้ง
เอาตัวใหญ่สุดเลย
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้น่าจะใหญ่สุด
อ่าลองหยิบมานี่ครับของนี้ของลุงบอยครับ
อืมครึ่งวันครึ่งวัน ลุงบอยมาซ้ำด้วยนะ
อืม ช่วงนี้ลุงบอยว่างตลอดเลย
เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าวันไหนนะ
ก็ต้องให้ลงวันอาทิตย์นี่แหละ
ต้องให้ลงวันอาทิตย์ที่ผมก็ว่างวันอาทิตย์ มาดูลุงบอยกันนะครับ
นี่ของลุงบอย
ลุงบอยปล่อยปลากระพงไปหมดเลี่ยมเลย ไม่เอาเลย
ไม่รู้ว่าเห็นมันเล็กๆผมก็เลยไม่เอา
ปลากระพง
ปรับปรับปรับไปนั่นยัง
ปรับแล้วครับ ดูครับ
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าสามห้าครับ
หนึ่งห้าสามห้า
มามาสู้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 
หนึ่งห้าสามห้าฝั่งนู้นตกหมดแล้ว
ตกหมดแล้ว
หนึ่งห้าผมว่าแล้วตัวนี้มันต้องมีโลครึ่ง แล้วมีอีกสองตัวที่ไล่ๆกันโอ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่ฟ้า
ฮะ อุ้ยของเขามีใหญ่นี่
อันนี้ของลุงครับ มีครับ
โอ้ย
ตัวนี้ใหญ่ฟ้า
ถ่ายแล้วเจอยกเข้าไปกูจะเอาเก็บไปเนี่ย
โอ้ยนู่นนู่นเอาอ้วนเอาอ้วนอ้วนอ้วน
อ่านั่นนะตัวนี้ตัวนี้
นั่นนั่นนั่น
เอาตัวไหนไม่ได้เฮ้ย
นั่นแหละตัวนั้นแหละอ้วนๆนะเอาตัวอ้วนดิ
เอาตัวใหญ่สุดอะ
ใหญ่สุดอะที่คิดว่าใหญ่สุดอะ นะครับ
อันนี้ครับ
นะครับ
หนึ่งห้าสามห้าปรับยัง หนึ่งห้าสามห้า
เท่า
เฮ้ย หนึ่งห้าสามห้าเหมือนกันกี้ของบอยอะ
อ้าวเท่ากัน
ห้าสี่ฟ้า
ฮะ
ห้าสามห้าสี่เท่าไหร่ไม่รู้
ของของบอยอะ
หนึ่งห้าหนึ่งห้าสามห้า
อ่าหนึ่งห้าสามห้าอ่ะ อด
ผมหนึ่งห้าสี่ฟ้า
เดี๋ยวย้อนดูในคลิปได้
หนึ่งห้าสามห้าของอยู่บอย
อืมเมื่อกี้ผมยังหนึ่งห้าสามห้าอยู่
อ่าของใครครับ ลองวัดดวงกันครับ โหใหญ่จริง
อ่าเราดูตัวนี้พี่ปรับนั่นยังอะพี่ผมว่าพี่ต้องปรับตัวนี้ใหม่แล้วเนี่ยพี่ไม่ได้ปรับอะ
บาปรับกดแล้วนะ
ทีแรกของลุงอะ ของลุงเอาใหม่ดิ
ลุงเอาใหม่ลุงเอาใหม่ เอาลุงใหม่ลุงเอาใหม่
อืมจะได้นั่น
ไม่ได้นั่นใช่ไหม
อืม ที่มันมันหนึ่งห้าสามห้าแล้วของลุงบอยอะ
ของลุงบอยเท่าไหร่นะเมื่อกี้ไง
หนึ่งห้าสามห้า
ตีฟ้าดิลุงบอยอะ
ต้น
กอวิดีโอดูด้วย ของผมมันหนึ่งห้าสี่เมื่อกี้นะ
เนี่ยอะไร
โอ้ยหนึ่งห้าแปดศูนย์
อ่าหนึ่งห้าแปดศูนย์
ลุงบอยแพ้
เหรอ
ครับ
เขาได้หนึ่งห้าแปดศูนย์เลยเหรอ
ครับ
อ่า
ลืมเซ็ตแต่ช่าง
มันอ้วนนะของบอยใหญ่อย่างเดียววะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวดูตัวนี้หนึ่งห้าแปดศูนย์
เพชรซีโร่ก่อน เป็นฮะ ปลาเป็นเบ้
อันนี้ อ๋อ อุ้ยหนึ่งหกเว้ย
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์
อ่าน้องได้ บอกแล้วปลาใหญ่
เฮ้ยของผมอะลองเช็คเล่นเล่นอันนี้คือของผมบ้างนะครับเดี๋ยวดูของผมครับ
เดี๋ยว
น่าจะไม่ติดครับแต่ผมอาจจะเล่นเล่นดู
พอได้กระพงแล้วอะโอ้สองตัวได้ขันสี่ร้อยฟาสบายแล้วมึง ใหญ่จริงนะปลาใหญ่เนาะ ปลาแบ้เลย นิกนี่ทุกนี่นี่
นี่เลย
โอ้ยอ้วน
นอนลงดินด้วย
ของน้องของน้องของน้องเอามาชั่งด้วยเอาตัวไหนตัวใหญ่สุดอะดูดิ น้องโอ้ตัวน้องมีตัวใหญ่เว้ย เอาหยิบตัวใหญ่ออกมาก่อนตัวใหญ่สุดนะ
อันนี้ก็นี่แล้วไม่ใช่
ตอนนี้จะชนะต้องคัดอีกแล้ว
อันนี้ตัวนี้เบาอยู่
ฮะ
อันนี้เท่าไหร่
ตัวเล็กกว่าเข้าวะ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวอันนี้ของผมครับ
เฮ้ย หนึ่งหกหกศูนย์
อ้าวหนึ่งหกหกศูนย์
หนึ่งหกหกศูนย์นะครับ ชนะ
ชนะคนนี้อีก อ่ะผมผมถอนผมให้เขา
ถอนถอนให้หนึ่งหกหกศูนย์อ่ะคนนี้ได้มันได้ไปแล้วไอ้นิกหาหลายกาด มันหนักอ่ะ
น้อยกว่าผมอีก
ตัวตัวมันตัวมันไม่เท่ากันก็จริงแต่ว่า
เออ
แต่ตัวน้อยกว่าผมอีก
โดนอ่ะ
ปลาบางทีใหญ่นะเบา
เดี๋ยวจะแจกรางวัลแล้ว
อันนี้ครับของน้องครับ เกี้ของผมชนะอยู่นะครับ
คุณจะได้สองรางวัลไม่ได้
ได้ หนึ่งสี่ไม่ได้ครับ
อดแดกครับ
โอเคครับ
โอเค
ถ้าความจริงนี่ผมได้สองรางวัลนะครับผมก็เลยให้น้า คนนี้ไปหนึ่งรางรางวัลนะครับ
โอเค เอามารับรางวัลด้วยครับคนที่ได้รางวัล
มาเลยครับไปกันสองคนเลย โอเคครับผมก็ติดอยู่ในหนึ่งนะครับผมได้ปลากระพงตัวใหญ่นะครับ
อะไรอะ ของใครอะ โอ้งั้นชนะไปเลยกันเอาไปสองรางวัลเลย เอาอุ้มมอบรางวัล
เดี๋ยวให้เด็กซื้อไข่ตรง
อ่ะพี่ก็ถ่ายวิดีโอ
อืมอุ้มมอบดิไปดิ
พี่เดียวดีป่ะมั้ง
มาเลย
เดียวเลย
พี่ถ่ายผมก็ได้
อ่ะ
โอเคครับอ่าใช่มั้ย
ครับ
นี่ถ่ายได้เลยใช่ไหม
เนี่ยผมถ่ายอยู่แล้ว
อ๋อเอาเหมือนวิดีโอปะ
ใช่ไหมผมดู
เปิดวิดีโอเหรอคะ
อ่าใช่ผมถ่ายวิดีโอแล้ว
เอาไป
โอเคครับผมก็ได้รางวัลนะครับ
โอเคอ่า
หลิวนะครับ
โอ้วันนี้ได้คันสวยด้วย ยอดเลยเนี่ย
อันนี้ก็ความจริงผมต้องได้สองรางวัลนะผมให้น้าเขา
อืม โอเคครับขอบคุณครับคันนี้สวย สวยพูดแหละ
ถ่ายไว้อยู่นะ
เป็นไงบ้างครับนะ
ยอดครับยอด
เยอะ
บ่อนี้ได้ใจเลยครับ
เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันรอบบ่าย นี่ครับปลาหลุดบ่อยนะครับ
ห้าหกตัวครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของลุงนะครับ นี่ครับผลงานของลุงนี่ได้เยอะเลยนะครับยี่สิบเกือบยี่สิบ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผลงานของลุง ปลานิลไซส์ใหญ่นะครับไซส์ เบ้งเลยนี่ดูขวดนะครับดูขวด
โบทั้งนั้น
นี่ครับโบ้เลยครับ
ลิตรครึ่ง
นี่ครับผลงานนี่ของลุงครับ มาจากที่ไหนนะ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นครับ โอเคครับเดี๋ยวดูผลงานของผมครับ อ่ะ ถ่ายถ่ายแล้ว ของผมจะมีอยู่แค่สี่ตัว นี่ครับสี่ตัว ตัวนี้เป็นรางวัลนะครับตัวนี้ได้รางวัล ครับตัวนี้ได้รางวัลนะครับ สี่ตัวครับ เดี๋ยวมีกระพงอยู่หลังรถนะครับ
จะไปถ่ายรูป
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันที่หนึ่งจะมีแมตช์อีกแมตช์หนึ่งครับให้มาแก้มือนะครับ แมตช์นี้เขาก็จะให้แก้มือฟรีไม่คิดค่าบริการนอกจากว่าคนใหม่เข้ามาก็เขาจะคิดสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับเอาพี่เดียวอยู่นี่ครับเจ้าของ
เดี๋ยวครับ มาขึ้นหน่อย
โอเคครับผมก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ ครับนี่ครับ ปลากระพงตัวนี้ครับตัวนี้ครับที่ผมได้รางวัลได้คันนะครับ ครับผมก็ได้ประมาณนี้ อันนั้นของจาเดียวครับ จาเดียวเดี๋ยวนี่ครับปลาของเขา ก็มีสวายด้วย